เมื่อครั้งสงครามแห่งทวยเทพระหว่างแสงสว่างและความมืด เทพีฮาโลคาออสแห่งแสงและเทพฮาคิเลสแห่งความมืด ทั้งหมดเพื่อน้องชายจะนำตัวเธอมาสร้างแม่พันธุ์แก่เหล่าภูตผีปีศาจให้ยึดครองจักรวาลทุกมิติก่อเกิดสงครามบานปลายไร้ผู้ใดจะหยุดยั้งมิว่าโศกนาฏกรรมสังการสังหารหมู่หรือการทรยศความมืดก็อยู่ทุกที่เพื่อกัดกินเหล่าผู้สิ้นหวังโทสะและโลภะกระทั่งเมื่อเทพีฮาโลคาออสรู้ทันจึงใช้พลังงานวิปลาสสสารลึกลับแห่งการล่อลวงที่ฮาคิเลียสใช้เผด็จศึกมาแล้วหลายดาวเคราะห์สร้างสุดยอดอาวุธแรงที่มีนามว่า โวเกอร์ขึ้น พวกเขาคือที่สุดแห่งนักรบ พวกเขาเก่งกล้ากว่าเหล่าผู้ใช้อาวุธพิเศษแห่งแสง จิตใจของพวกเขามิอาจถูกล่อลวง ดังเพชรแท้ไม่มีวันแตกหัก ดุจอินทรีเจ้าเวหาทำบทเพื่อนายหญิงและเพียงปฏิบัติการแรกก็สร้างฝันร้ายสู่ความมืดมิดทั้งปวง เทพฮาคิเลียสปราชัยอย่างน่าอนาถาไปพร้อมกับผู้ใช้อาวุธวิเศษด้านมืด เป็นอันปิดฉากสงครามนับล้านปีลงบริบูรณ์ แต่แม้มหากาพย์เหมือนจะสิ้นสุดลง มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะใหม่ หายนะที่เลวร้ายกว่าสงครามเทพและอุบัติอีกคราในนามของ แล็กนาร็อก ราเควียมเบิกตาตื่นณโรงแรมที่เงียบจนดุจร้าง ด้วยพลังเวทปิดเสียงของเฮนซาร์ดเลยหลับสบายแม้ข้างนอกจะพลุแตกกับเสียงเพลงจนพื้นจ้าละหวั่น ห้องนี้มีแค่เขากับเธอซึ่งหันมาตำหนิชายปากฉีกว่า
ตื่นสายนั่นพายเนี่ยฮะ
เออ ฉันขอโทษ ก็เมื่อวานไปรับงานที่ฆ่าพวกผีสางในถนนเส้นหนึ่ง แล้วกว่าจะกลับมาได้ก็เดินเท้าสองวันกว่าจะมาถึงที่นี่อ่ะ
แล้วไม่เรียกรถบัสหรือรถแท็กซี่ว่าไอ้เจ้าโง่
จังหมด <laughs> มันน่าขำขนาดนั้นเลยหรือไง
ไม่ขำก็บ้าแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วนี่เธอถอดกระโปรงทำไม
ก็นะฉันกับนายอยู่ด้วยกันตั้งแต่ยุคกรีกโบราณแล้วของแค่นี้คงไม่จ่าตาเท่าครั้งหนึ่งที่นายต้องดูพวกอ๋อหรอก
มึงหยุดความคิดนั่นเลย
เอาเป็นว่านายไปกินข้าวก่อนเถอะมีคนอื่นทำอาหารรอนายไว้แล้วนะอย่าให้กินก่อนล่ะ
เออ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เฮนซาร์ดคือ maid สาวติดตัวของราเควียมที่ยามว่างจะทำความสะอาดห้องทุกระเบียบนิ้ว อดีตแม่มดขาวที่เคยเป็นนางพญาแก่สิ่งชั่วร้าย ผู้ถือครองอาวุธวิเศษสีเทา ปืนแห่งจอมจักรพรรดิอาวุธวิเศษที่เปลี่ยนรูปแบบปืนเป็นชนิดใดก็ได้ แต่สายสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้เป็นมากกว่านั้น พวกเขาเป็นทั้งเพื่อน สาวรับใช้ และผู้ชี้ทางแก่ชายปากฉีก หรือจะกระทั่ง คู่กัดและก็คู่หยอกล้อด้วยกัน
ฮิ
ในความฝันนั่น
อย่าได้ปกครองผู้อ่อนแอเรานี้เลย
ไม่ ไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้น จริงอยู่ที่อดีตมิที่แปรพักเป็นศัตรูพวกเรา แต่มันมีทางออกอีกมาก
ฮาโลคาส พวกมันไม่เคยรักเจ้านอกจากตัวของพวกมันเอง จงทิ้งพวกมันซะก่อนที่ความมืดจะทำให้พวกมันทอดทิ้งเจ้า
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ยังไงล่ะ เช่นผู้ใช้อาวุธวิเศษแห่งแสง เจ้าจะรวมพวกเขาให้เป็นหนึ่งได้อีกเหรือ พวกมันโทษกันเอง พวกมันไม่ยอมรับผิด พวกมันเห็นแก่ตัวดังเด็กน้อยที่ไม่รู้จักโต แล้วตอนนั้นที่ไอ้โง่ฟิสเลียมหนีไปรักกับไอ้ฆาตกรปีศาจไร้รา ผลลัพธ์มันเป็นอย่างไรล่ะ ผลลัพธ์จากผู้ที่ใช้อาวุธวิเศษแห่งแสงหายไปคนหนึ่ง ให้ข้าได้ยืมร่างของเจ้า หากให้ข้าได้ใช้ร่างนี้ข้าจะเนรมิตทุกสิ่งที่เจ้าต้องการ คู่รัก มิตรภาพอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ แสงสว่างที่ไม่มีวันมอดดับ และเจ้าหญิงผู้เปี่ยมล้นด้วยพลัง ถูกต้อง เจ้าหญิงผู้เปี่ยมล้นด้วยพลัง คือความฝันของเจ้า ราชรัตเจ้าหญิงอาเคนดา เพียงเจ้ามอบร่างกายนั้นให้ข้าก็จะสร้างบัลลังก์อันงดงาม มหาช่างฝีมือที่ใดจะเปรียบเทียบได้ ทุกคนจะสรรสร้างทุกสิ่งที่เจ้า อยากจะเป็นและมีมันรวมกระทั่งพลังของเจ้า
คิดไปก็ปวดซะเปล่าๆเรื่องในอดีตก็ไม่มีทางแก้ไขได้อีกแล้ว นอกจากต้องเมินมันไปแม้มันจะก้องอยู่ในวัวแค่ไหน นั่นคือสาเหตุว่าทำไมมนุษย์ถึงอยู่เหนือสัตว์เดรัจฉาน ชายปากฉีกครุ่นคิด แท้จริงโรงแรมแห่งนี้เป็นฉากบังหน้าของชุมชนสิ่งเหนือธรรมชาติ และสิ่งลี้ลับที่ใช้สร้างหมู่บ้านมาแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่สองเหล่าสัตว์ประหลาดต่างอาศัยอยู่คู่กับทุกสิ่งไม่ว่าจะเอเลี่ยน มนุษย์ต่างมิติ สัตว์เทพนิยาย หรือแม้แต่ปีศาจแสงจากตะเกียงเพลิงก็ลุกโชนเปลี่ยนสภาพที่นี่ให้หลุดสู่ยุคโบราณ มีมนุษย์เพียงกลุ่มน้อยที่รู้ตัวตนของพวกเขา เพราะพวกเขาล้วนถูกทำสัญญาว่าหากปริปากกับผู้ใดแม้แต่นิดก็จะถึงแก่มรณาทันที เออเอาฟินหนึ่งม้วนแล้วกันนะ โอ้นายอีกแล้วเหรอโวเกอร์หนุ่มติดต่อกันตั้งแต่ยุคโรมันแล้วนะข้าละจำทั้งหน้าและชุดเกราะอัศงานั่นได้แล้วจริงๆงั้นเอาไปซะค่าให้ฟรีอีกหนึ่งม้วน พ่อค้าเอลฟ์หยิบฟินสองม้วนมามอบให้แก่ชายปากฉีก ท่ามกลางเสียงเพลงมายาของเอลฟ์สาวผู้เลอโฉม พร้อมเรือนร่างครบเสน่ห์ใต้ผืนผ้าเบาบาง ณสถานที่แห่งหนึ่ง พรันชัยคือชายหนุ่มได้รูปที่ใช้ชีวิตเป็นพนักงานเซเว่นทั่วไป แม้อดีตจะเป็นบุตรชายแห่งโวเกอร์และหนึ่งในเซกันบอลหรือเหล่าโวเกอร์รุ่นใหม่หลังยุคของจักรพรรดิอเล็กเซีย ปีที่เกิดคือปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ช่วงที่สองชาติมหาอำนาจณขณะนั้นอย่างโปรตุเกสและสเปนกำลังออกสำรวจโลก ใช่แล้วเขาเป็นลูกครึ่งชาวโปรตุเกสซึ่งคือสาเหตุว่าทำไมพรันชัยถึงได้สายเลือดนี้มา ปัจจุบันปี สองพันสี่สิบสาม ณ ย่านกุ้งมีชัย จังหวัดสุพรรณบุรี เขามีเพื่อนผู้หญิงสองคนได้แก่อมาลา อดีตนางฟ้าและหมอตำแยที่ใช้ร่างของผู้หญิงซึ่งตายจากอุบัติเหตุมาอาศัยบนโลก และคริสติน่าเพื่อนผู้หญิงที่เขาได้มาจากเพื่อนของพ่อตนอย่างราเควียม ส่วนเรื่องบุคลิกนิสัยก็มาทำตัวเป็นผู้นำอีโก้สูง ซึ่งหลายคราจะพามิตรสหายไปสู่หายนะอันต้องใช้คำนี้ เพราะมันหายนะระดับหมอลำจริงๆ ไม่ว่าจะเจอฝูงหมาป่าบ้าเลือดนับล้านในตรอกซอยแคบๆที่ผู้คนในซอยมาปล่อยทิ้งไว้ทำพระแสงอะไรก็ไม่ทราบแล้วไหนก็ยังจะเป็นหมาป่าอีก สองน้ำมันหมดกลางทะเลระหว่างเดินเรือหาปลาอันนี้แม่งโคตรสวยแล้วอย่าดันยังเจอพวกฉลามอีกเนี่ยและสามเจอผีหลอกนับร้อยนับพันครั้งโดยที่ก็ไม่เข้าใจอีกว่าทำไมพวกผีมันถึงอยากจะฆ่าทุกคนที่เห็นทั้งที่ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันด้วยเลยก็เลยต้องสั่งสอนพวกมันไป ทุกครั้งเลยและไอ้พวกนั้นมันก็อย่าไปพูดถึงมันเลยไอ้โอ้อ่า เอาไงดีวะเออเอาเป็นว่ามันก็อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอาเป็นว่านั่นแหละนั่นแหละและก็อื่นๆอีกมากกระนั้นพันชายก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อทั้งสองเพราะอย่างน้อยเขาก็หาทางออกมาได้เสมอและเขาก็ไม่ได้โง่ หรือเปล่าวะเออ นายพรชัยเราบอกให้คุณจ่ายยาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่ผ่าตัดอวัยวะเพศหล่อนมึงมันไอ้โรคจิตไอ้เลวระยำพิชาติมาเกิดเป็นมนุษย์เปโดไม่สมควรขึ้นสวรรค์เจียวเล็กลูกกะหรี่ไม่เคารพชาติไอ้พวกไร้ศรัทธาไม่นับถือศาสนาฮะอะไรนะไม่รักชาติงั้นเหรองั้นมันก็ไปหาไอ้พวกเขมรแดงไม่ก็เวียดนามเหนือที่แม่งตีเส้นย้อนแตกอีกแล้วสิวะว่ามึงก็เป็นพวกคอมมิวนิสต์น่ะไอ้สถุนไอ้ลูกผสมชาติหมาไม่พอยังทำให้ชาติกูชั่วไปอีกสารเลวจริงๆนะมึงอ่ะไม่ต้องมาตอแหลว่ามึงไม่เคยดื่มเหล้าเพราะคนที่ไม่เคยดื่มเหล้าจะไม่ทำตัวแบบนี้หล่อนยังอายุไม่ถึงสิบขวบด้วยซ้ำอนาคตของนางยังสดใสในโลกที่ทุกอย่างแม่งเหี้ยไปหมดมึงโดนไล่ออกและจำคุกอีกสิบปีไอ้สันขวานไอ้ พลันชายโดนจำคุกในขณะที่เขายังไม่อาจประมวลผลกับคำพูดเมื่อครู่ หลังต้องกลับมาทำงานณเซเว่นอีเลฟเว่นเขาก็ต้องใช้ชีวิตแบบเดิมต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
เออพันชัยนะพันชัยเป็นเพราะนายแท้ๆพวกเราเลยเกือบโดนดราม่าไปด้วยแล้วไหนจะเรื่องที่นายไปเป็นหมอแล้วโดนไล่กลับมาที่นี่อีกผู้ชายเลยต้องมาเห็นหน้านายไปตลอดเลยนะเฟ้ย
ก็ทำไงได้วะไอ้อ้วนนั่นมันยัดตังค์ให้ตัวเองถูกไม่พอโลลินั่นก็รู้แต่โดนปิดปากแล้วยังลากกูมาด่าด้วยเรื่องที่มันผิดอีกไม่น่าด้าหน้าโทนจะจัดจนยิ่งกว่าไอ้ลุงนั่นโอ้ก็เชียร์นี่แหละโอ้ไอ้สันขวาน
เออจริงๆก็ช่างแต่นายช่วยห่างๆฉันไปหน่อยเถอะฉันเบื่อขี้หน้านายเต็มทนสุดๆเลยวะเนอะคริสติน่าจัง
จะใช่ได้ยังไงกันล่ะหล่อนรักฉันตั้งห่างปล่อยน้องเดี๋ยวนี้นะน้องต้องให้คนแบบชั้นสูงก่อนเข้าใจหรือไม่อย่างไรอย่างไรเพราะเหตุใดอมึงที่ใส่กางเกงหรือกระโปรงไม่เป็นนอกจากกางเกงในลูกวีคัทสีดำนั่นถึงมองฉันด้วยสายตาอันเหี้ยซ้ำนั้นกันวะ
ใช้ภาษาไทยด้วยบัตรอีกแล้วนะนายน่ะนี่มันแฟชั่นตั้งแต่ไหนแต่ไรละวุ้ยเดี๋ยวอีหยานจะได้ใส่มันแถวเข้ากับฉันสุดๆด้วยความเซ็กซี่แบบเกินหนึ่งไฟคะแนนเต็มทั้งยังส้นสูงสีดำนี่เข้าไปอีกไม่เหมือนกับนายหรอกที่แต่งตัวหาแล้วก็ดูแย่กว่าตัวตลกอีกอ่ะจริงสิถ้านายโยนเป็น ladyboy ให้ฉันบางทีฉันอาจเอาชุดสวยๆสมัยยังเป็นนางฟ้ามาให้นายใส่ก็ได้อีอี
ฮะนางชาติชนีเมื่อกี้มึงว่าอะไรกูนะ
เดี๋ยวเซสมอนน้อยนี่ของแกคิดเองสิยะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มึงเป็นกระเทยหรือไง
ไอ้ฮะรอตั้งหากกู
เป็นผู้หญิงเว้ยไอ้ควาย
มึงกล้าด่ากูหรือ
เอ้ยโง่มึงตาย
เฮ้ยพวกมึงช่วยหยุดทะเลาะกันก่อนกูต้องแนะนำตัวละครว่าคริสติน่าเป็นหุบปากเฮ้ยกูเป็นผู้บรรยายเลยนะเว้ยส่งถึงมือจากดีวอชเชอร์แล้วรู้จักกับพระเจ้าสูงสุดรุ่นล่าสุดที่ชื่อจีนจำยากชิบหายแต่ก็นั่นแหละพวกมึงต้อง
หุบปาก
พวกพี่สองคนอยู่เถอะค่ะ
คริสติน่าเงียบไปเลย
คริสติน่าเงียบไปเลย
แต่
ไม่ต้องห่วงไอ้แค่ปัจจัยที่จะประกันว่าแพ้ตลอดนี่ยังไงสาวสวยสุดเซ็กซี่อย่างฉันก็
กูบอกนางเองไอ้พวกปยอ้อพวกมึงสองตัวอยู่ได้แล้ว
พี่หมี
พี่หมี
จะยังไงก็ช่างแต่โชคดีนะที่ที่ตรงนี้มันเป็นโกดังใต้ดินร้านพันชัยเรื่องของแกจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ไอ้หานั่นมันตายไปแล้วไปว่าเหอะโซมาลาช่วยดูแลผัวแกดีๆหน่อยดิวะ
ฮะ
ไม่มีฮักจ้ะคือพวกอีกนิดเดียวได้ใส่กางเกงในที่ซื้อลามาแทนที่กางเกงในของแกแน่
ฮ่า
ไม่ต้องตั้งใจพรชัยถ้าแกผิดอีกคนแกจะได้ใส่กางเกงในแฟนแกออกมาทำงานด้วย
อะจุ้ยและผู้บริหารส่วนวูมีประจำเซเว่นในย่านนี้ ก็เดินออกไปทำธุระส่วนตัวต่อ ทั้งสองต่างเงียบค้างไปต่อไม่ถูก ก่อนหันหน้ามองกัน
เออ นี่ฉันขอโทษด้วยนะที่พูดกับนายเมื่อกี้น่ะ
ฉันก็เหมือนกันที่ดูถูกชุดท่อนล่างของหล่อนนะ
เรื่องนั้นไม่ว่าหรอก แต่ถามหน่อยเถอะ นายไปเอาตังค์มาจากไหนมาประกันตัวเองน่ะ
ก็ตังของคุณลาควีมนะสิ ตอนที่เขาไปสำรวจอาณาจักรใต้ทะเลพร้อมกับหน่วย เอส ซี พี เขาให้ฉันส่วนหนึ่งแล้วความคิดที่ฉันอุตส่าห์จะเอามาฉลองเรื่องสอบเป็นหมอได้ก็ต้องมาสลาย เพราะเอาไปประกันตัวสักเกลี้ยงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ แค่สิบปีมันก็ไม่น่าจะเยอะขนาดนั้นนี่
ไม่ ฉันเอาเงินที่เหลือทุ่มไปกับการล้างแค้นสุดแยบยล
เยียบยนอ๋อ แล้วนายทำยังไงกับเจ้านั่นล่ะ
ก็น่าจะยัดระเบิด ซี โฟร์ เข้าท้องกับรูตูดก่อนปล่อยให้โลกออนไลน์พิพากษาความจริงที่ฉันปล่อยจนสุดท้ายมันก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่เลยเลยระเบิดตัวเองตายใช่ไหมคริสติน่าจังคริสติน่ายังคงเล่นมือถือต่อไปณราตรีการเซเว่นแห่งนี้มีทางเชื่อมใต้ดินขนาดยักษ์เป็นความลับเฉพาะบุคคลในบริษัทอันเปิดธุรกิจส่วนตนด้วยอดีตอุโมงค์ของพวกคอมมิวนิสต์และโซเวียตในยุคที่ไทยแต่เป็นก๊กต่างๆในนาม Warlord Era of Thai พลันชัยต้องไปยกของในโกดังใต้ดินแห่งนี้ไม่ว่าจะบรรจุภัณฑ์หรือของกินต่างๆพลางกัดฟันแค้นเคืองด้วยเหตุผลบางประการแม่งเอ๋ยไอ้พวกจันไรยังทำเสื้อตัวเดิมของกูเปียกไม่พอยังยังให้กูมายกไอ้ของพวกนี้ตัวคนเดียวอีกเนี่ยไอ้ทุเรศคอยดูเถอะถ้าฉันได้ตำแหน่งดีกว่านี้อีกแล้วก็จะรีบกลับมาโวล้อให้สะสมใจไปเลย <laughs> ฮ่าฮ่าดูท่าโวเกอร์หนุ่มคนนี้น่าจะโกรธแค้นน่าดูแต่เขาก็ทำอะไรได้ไม่มากนะเพราะสุดท้ายยังไงเขาก็ต้องทำงานที่นี่ต่อไปอีกหกปีจนกว่าจะหางานใหม่มาบำเรอชีวิตตนได้เธอก็น่าแปลกแฮะมันเพิ่งจะสองทุ่มตรงเองไม่ใช่เหรอก็ไม่ได้ดึกอะไรมากและบุคลากรคนอื่นหายไปไหนกันหมดแล้ววะตอนนั้นเองที่พลันชัยเดินไปเจอกลุ่มคนกำลังลุมกันแทะกินบางอย่างอย่างตระกัดตระกามดูน่ารังเกียจใช่เล่นแล้วไหนจะท่าทางสีขาเหมือนตัวเองเป็นสัตว์อะไรแบบนี้ซ้ำเมื่อดูดีๆก็พบว่าเป็นไพรเวทกันหมดหรือว่าจะเป็นคนภายนอกไม่ใช่เพราะทุกเส้นทางยกเว้นที่นี่ล้วนปิดตายกันหมดแถมตั้งอยู่บริเวณลับตาไม่มีทางที่คนธรรมดาจะมาเจอมันแม้จะบังเอิญก็ตามหาอะไรวะคนบ้าหรือไงแล้วไหนจะกินหานี่อีกเออเฮ้ยนี่พวกแกเป็นใครน่ะแล้วทำไมถึงใส่ชุดเอออ๋อแท้จริงพวกมันคือเหล่าผีปอบผู้หิวโซร่างกายนั้นบิดเบี้ยวสีเทาคล้ายกับสัตว์ประหลาดจ้องห้องแลบก็ไม่ปานดวงตาเป็นประกายด้วยโทโสยามถูกขัดจังหวะมันลุกไหม้แต่เมื่อเห็นเป็นเหยื่อก็เหมือนกำลังคิดวิเคราะห์แยกแยะอย่างนานเกินจำเป็น เฮ้สวัสดีอ๋อฉันชื่อพลันชัยน่ะที่ฉันจะเรียกแบบโปรตุเกสก็คือเอ่ออะไรนะเอ่ออ๋อใช่ไอนายินดีที่ได้รู้จักนะโอเคไม่ใช่พวกคุณหรอที่อ๋ออ๋อโอเคโอเคพอดีว่าถ้าถามว่าต้องทำอะไรต่อไปนี่ต้องบรรยายด้วยจริงดิเอาเป็นว่าให้ฉากมันบรรยายเองแล้วกันเมื่อกี้ยังนอนอยู่หนีสิโว้ยหนีเลยผู้บรรยายมึงก็ไม่ช่วยอะไรกูเลยกูจะตายแล้วมึงรีบเขียนอะไรก็ได้มาช่วยกูทีเฮ้ยไอ้ชั่วมึงเงียบหาพระเสกอะไรวะ เออ กูกลับมาเล่าก็ได้วะพลันชัยวิ่งหนีต่อไปแบบสี่คูณร้อยไม่สนว่าตัวเองจะวิ่งชนใครไปบ้าง แต่เท่าที่เห็นเมื่อครู่ก็ไม่น่าจะใช่คน หรือต่อให้เป็นคนก็ชิบหายจริงๆ เพราะจ้วงมีดไปหมดตัวแล้ว ก่อนหายลับไปณห้องเก็บเนื้อเหล่าผีปอบที่รีบพังประตูมาเริ่มสำรวจทุกซอกทุกมุม ประสาทกระดุมกลิ่นชั้นครูแต่กลิ่นเนื้อผสมกันมั่วไปหมดจึงยากจะแยกแยะว่าอะไรเป็นอะไร ตอนนั้นจึงเป็นโอกาสทอง พันชัยรีบนำกริชชวามาสับร่างเหล่าผู้ล่าจอมอำมหิตเลือดนั้นสาดกระเซ็นเป็นวงกว้างก่อนที่สายตานับร้อยจะหันมาสบทัน พวกมันก็เป็นชิ้นเนื้อที่กระจายตามแรงโน้มถ่วงแต่ทั้งที่ผ้าปิดตาแบบนั้นชายหนุ่มกลับระบำมีดของตนได้อย่างคล่องแคล่วราวมีเนตรที่สามก็ไม่ผิดนักที่แท้พลันชัยก็ล่อให้พวกผีปอบมาในพื้นที่สังหารและเริ่มใช้มีดของตนไล่ปิดฉาเหล่าฝูงอสูรร้ายในเสี้ยววิท่ามกลางทะเลโลหิต ด้วยความประมาทบวกกับจำนวนที่แทบจะไม่มีที่สิ้นสุดปอบร้ายตัวหนึ่งก็ลอบกัดจากด้านหลังหวังให้แขนอันเป็นปลายมีดเข้าสะบั้นคอชายผู้นี้จนกระจุยมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆอย่างที่พลันชัยไม่อาจรับรู้ก่อนที่มันจะ
แหมแหมก็ว่าอยู่ข้างล่างมันเสียงดังเอะอะไรกันที่ไหนได้นายนี่มันพาซวยจริงๆเลยนะไอ้พันชัยเพราะแบบนี้แหละทำไมถึงพวกเราถึงไม่อยากให้นายมาที่นี่น่ะฮะ
ราวฟ้ามีตาอมรากลับปรากฏตัวอย่างกระทันหันพร้อมพลังเวทสีฟ้าเรืองรองดั่งแสงจันทร์และไม่ได้มาแค่ตัวเธอเพราะข้างหลังนั้นมีทางผู้จัดการและคริสติน่ากำลังเตรียมตัวปะทะเต็มอัตราสูบเมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ก็ช่วยไม่ได้หากต้องทำบางอย่างเพื่อร้านแห่งนี้ ความโกลาหลเกิดขึ้นท่ามกลางห้องเก็บเนื้อของผู้จัดการและความชุลมุนทั่วห้องทรงสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ไม่มีใครยอมใครเว้นแค่คริสติน่าที่แข่งขันกันฆ่าเหล่าปอบเสียงเลื่อยยนต์ของชายหัวหมีก็กึกก้องจนขนลุกซู่ร่างอันสง่าบินกลางเวหาฉีกกระชากพวกผีร้ายจนพรุนชายตาบอดที่แม่นกว่าตาเหยี่ยวและสาวน้อยผู้เย็นชาอันแค่มองอีกฝั่งก็เผด็จศึกฉับพลันณที่แห่งหนึ่งอันดำมืด <laughs> รู้อะไรไหมไลล่าไอ้พวก Second Born มันก็แข็งแกร่งไม่ต่างจาก First Born เช่นพวกเราจริงๆเลยว่ะแต่ก็น่าเสียดายนะในโลกที่ไม่มีแสงสว่างแล้วความมืดแล้วแบบนี้ผู้บูชาความมืดเช่นข้าก็อ่อนแอสุดๆเลยอ่ะจะทำอะไรสักอย่างก็กลัวไอ้พวก เอส ซี พี อะไรนั่นกับไอ้องค์กร Guillotine มันเจออีกโอ้ยคอยดูเถอะพวกเราจะคืนชีพความมืดและขจัดลัทธิผู้ฟื้นฟูแสงสว่างให้สิ้นซาก ความสงบสุขงั้นเหรอ ข้าเกลียดความสงบสุข แต่ก็ดีเรื่องหนึ่งที่ไอ้พระเจ้าสุดๆ ไอ้จอมทัพเวหา อะไรนั่นมันโดนองค์กรที่มันรับใช้ซะเอง จับไปยังจักรวาลแห่งแรงงาน ก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากนรกนักหรอก ทั้งหมดก็ต้องขอบคุณท่านจริงๆ องค์ราชินีฮาเซล่า ไม่สิ ตัวตนของท่านมันช่างน่าพิศวงและเหนือกว่านั้น เพราะเมื่อไม่มีเส้นหนามแบบมันแล้ว ทุกอย่างก็ยังคงอยู่ในแผน <laughs>